PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับคนค้นคนนะครับเป็นประจำนะครับ ทุกเย็นวันพุธหลังเคารพธงชาติ 6 โมงเย็นนะครับทางช่อง PSI สาระดีหมายเลข 99 นะครับคนค้นคนยังคงอยู่กับซีรีส์เรื่องราวของความรักตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะครับสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของคู่คุณตากับคุณยายคู่หนึ่งนะครับคุณตามีชื่อว่าตามีวัย 88 ปีนะครับซึ่งก็ถือว่าครองรักแล้วก็ใช้ชีวิตคู่กับยายสำอางมากว่า 40 ปีแล้วนะครับทั้งคู่ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากันเลยนะครับฟังแบบนี้แล้วแน่นอนนะครับว่าคุณตากับคุณยายคู่นี้ก็จะเป็นแบบเรียนในการใช้ชีวิตคู่ให้กับคนหนุ่มสาวได้เป็นอย่างดีนะครับและเมื่อปีที่ผ่านมาคุณตาก็เพิ่งเสียชีวิตไปนะครับขอถือโอกาสนี้นะครับในการที่จะแสดงความเสียใจและเรามาร่วมไว้อาลัยกับคุณตาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับติดตามเรื่องราวของตามีผู้โรยความสุขได้ในรายการคนค้นคนวันนี้ครับ